นี่ปลาเล็ก นี่ผมนี่น้องชายพี่ปลาเล็ก ถามว่ารวยไหม ตั้งแต่ผมเกิดจนผมเรียนมัธยมจบม.6 ไม่เคยมีมอไซค์ครับบ้านผม มีแค่จักรยาน และก็รถเข็น ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ดูกาน้ำร้อนที่ผมต้มให้พ่อชงกาแฟชงโอวัลตินมีเหมือนคนอื่นไม่ได้ ผมเป็นคนหนึ่งที่ต้นทุนชีวิตไม่ดีเลยนะครับ ทั้งครอบครัว ต้นทุนชีวิตของครอบครัวพี่ต่ายโอ้วันเริ่มธุรกิจนี่ห่างกับผมเป็นร้อยเท่า ป.6 ทำเดือนละเป็นแสนสองแสนทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้เราก็จบเกียรตินิยมทำไมเหลือ13 บาท ไปเจอด็อกเตอร์ไปเจอผอ.ไปเจอตำรวจทหารเขา ผมเป็นครูครับผมเลยเอาภาพนักเรียนมาใส่จริงๆภาพผมก๊อปมาจากเน็ตนะธุรกันดาร ผมว่าภาคเหนือนี่เยอะที่สุด ขนาดผมขับมอเตอร์ไซค์ยังทำเดือนละ 50,000ได้ทำเดือนละเป็นแสนได้กายที่